ครับผมครับสวัสดีครับผมพบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยครับของวันศุกร์ที่ 17 เดือน 9 ครับปี 64 นะครับผมหลังรัฐบาลไทยครับผมกับที่ผ่านมาผมใครจับคู่ถูกก็ขอแสดงความยินดีคนที่ถูกรางวัลกันด้วยนะครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเข้าหลุดก็ขออภัยครับมาหน้าที่นี้ผมมีเข้าไม่หลุดนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามและกดแจ้งเตือนครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ ช่องทางติดต่อครับผม add ไลน์เข้าสอบถามตรงนี้ครับผมลอง add ไลน์เข้ามาสอบถามกันดูได้นะครับ ครับมาดูครับของวันที่ 17 ครับมีเลขอะไรบ้างครับผมก่อนอื่นอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านก็คือกำลังใจนะครับผมไม่มีอะไรมากมายครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ชุดเด่นชุดรองครับ ชุด2ตัวลองจับคู่ดูเอานะครับ ถ่ายคลิปก็จะเม้นให้ท่านอีกตามเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจนะครับแอดก็ขอขอบคุณนะครับมาณที่นี้นะครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจของท่านก็คือกำลังใจนะครับผม แอดก็ขอขอบคุณครับมาณที่นี้ครับผม แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ชุดเด่นชุดรองชุด2ตัว3ตัวครับ ถ่ายคลิปก็จะเม้นให้ท่านอีกตามเคยนะครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ครับ ไม่มีอะไรมากมายครับผมชุด2ตัว3ตัวนะครับคาดว่าจะมานะครับ ลองจับคู่ดูเอานะครับแอดให้เป็นแนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชุด3ตัว ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ผมหากท่านไม่ชอบชุดที่อาจารย์ให้นะครับ3ตัว2ตัวชุดเด่นชุดรองนี้ก็จับในตารางครับผมกับสู่กำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันศุกร์ที่7เดือน9ปี64ครับผมไม่มีอะไรมากมายครับผมช่องทางติดต่อครับผม add ไลน์เข้าสอบถามกันตรงนี้ครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมครับเข้าหลุดก็ขออภัยครับมาณที่นี้ครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับท้ายคลิปครับผมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามและกดแจ้งเตือนครับคนละ1ไลค์1 subscribe ของท่านก็คือกำลังใจครับท้ายคลิปนี้อย่าลืมนะครับ แอดก็ขอบคุณนะครับมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ